จะมาร่วมพูดคุยกันกับ Miss Grand International สองพันสิบสี่ เขาอยู่กับเราที่นี่แล้ว
ใช่ นี่รีบไปฉกตัวเขามาเลย เพราะว่าภารกิจเขานี่ยุ่งมากนะคะ วันนี้มาทั้งสองท่านเลย
ค่ะ
ก็คือ ลีส์ กราเซียนะคะ เป็น Miss Grand International สองพันสิบสี่ รวมถึง
ค่ะ น้องปลา ประภัสสร ดิษฐ์ดำรง ตัวแทนสาวไทย Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good morning.
Good morning.
How do you feel this morning?
<laughs> Wonderful.
<laughs>
<laughs> It's almost unreal. Like, I haven't woken up yet from the dream.
Oh.
<laughs>
เขาบอกว่าจริงๆ เมื่อเมื่อกี้แอบคุยกันบอกว่าตื่นตีห้ามาเตรียมตัวด้วยนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่เลยเหมือนยังไม่ตื่นเลยว่าเอ้นี่นี่คือความจริงหรือเปล่าอืม
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านเลยนะคะ
อืม
ทั้ง Miss Grand International สองพันสิบสี่ รวมไปถึงสาวงามของไทยด้วยที่คว้ารางวัลมาด้วย แต่เดี๋ยวเราพูดคุยกันทีหลังแล้วกันเนาะว่าคว้ารางวัลอะไรมาฝากคนไทยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ First of all, we have to congratulations to your crown.
Thank you.
The first question I would like to ask อยากถามเขามากเลยคุณผู้ชมว่า
<laughs>
วินาทีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ยิน
จับ จับมือกันสองคนแล้วประกาศชื่อโอ้โหใจมันระทึกขนาดไหนค่ะ
อ่าจับมือกันจับมือกัน ฉันไม่คุ้นเคยเวที อ่าอยากรู้ว่าวินาทีที่ประกาศชื่อเขาออกมาเนี่ยเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวถามลิสก่อนนะคะ The moment that the host speak that you are Miss Grand International twenty fourteen, how do you feel?
Uh, I think at that moment you, you aren't really listening because <laughs> you're in another place.
Yeah.
So it's almost unreal.
Mm.
And, uh, I, the first time I heard it, I almost didn't hear it. <laughs> You know, when you don't believe it.
<laughs> Mm-hmm.
And then once I realized that my name had been called, it was, it was like a dream come true, honestly.
Yeah. อืม
อืม
เขาบอกว่าคือจริงๆแล้วนะ moment ตอนนั้นเนี่ยพูดตรงๆ
ค่ะ
คือคนที่ยืนอยู่บนเวทีไม่รู้คุณเชอรี่เคยหรือเปล่าเขาบอกไม่ค่อยได้ฟังหรอกเพราะมันตื่นเต้นมากเหมือนเราหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
เหมือนแทบจะไม่ได้ยินเลยว่าเขาเรียกชื่อเราไง
ใช่ แล้วตอนครั้งแรกที่ประกาศเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ยินจริง
ค่ะ
ๆ ว่าแบบตกลงเรียกใคร พอเริ่มสติเริ่มกลับมาแล้วได้ยินว่าเป็นชื่อว่าลีส กาเซียเขาบอกว่าโอ้โหเขาตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยนี่ไม่ได้ฝันไปฝันเป็นจริงแล้ว
ใช่ฝันเป็นจริงแล้วอ่ะมาพูดคุยกันกับน้องปลาบ้างค่ะตัวแทนสาวไทยของเราค่ะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะเป็น
อืม อืม
Miss Thailand Miss Grand Thailand สองพันสิบ่สี่
ใช
แล้วก็แบกความหวังความฝันทั้งหมดของคนไทยเลยขอบอกเลยว่าแรงเชียร์เยอะมากๆ
อืม กดดันนะ
รู้สึกไงบ้างคะน้องปลากดดันกับการประกวดครั้งนี้ขนาดไหนกับการที่เราเป็นเจ้าบ้านด้วย
อ่าค่อนข้างกดดันนิดนึงนะคะ เพราะว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะทำยังไงให้เพื่อนจดจำเราได้มากที่สุด แล้วจะทำยังไง take care เพื่อนๆยังไงใช่ค่ะ
อืม
ก็เตรียมตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรอยากให้เพื่อนๆจำเราได้มากที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนจำเธอได้ค่ะเพราะว่าตอนที่เธอเก็บตัวที่สุโขทัยนะคะ เพื่อนๆทำนาทำไร่กันใช่ไหมคะเขามีกิจกรรมนะคะเธอมาเลยค่ะหมวกปีกกว้าง
ใช่
ดอกไม้บนหัวสร้างความโดดเด่นได้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวมีเอกลักษณ์ใช่
ชัดเจน คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะ
เพราะว่า
พูดถึง อืม
เพราะว่าบอกตรงว่านางงามมีประมาณ แปดสิบ กว่าประเทศ เราจะทำยังไงให้เพื่อนๆเนี่ยมองมาที่เรา
อืม
แล้วเราจะใช้เอกลักษณ์ตรงไหนให้เพื่อนๆจำเราได้มากที่สุดใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ไงก็เป็นไหวพริบ
ค่ะ
แปลกไหมล่ะคุณทำไมเขาถึงจะได้ ก็เขาแบบมีไหวพริบมีปฏิภาณแบบนี้เนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือการประกวดครั้งนี้ Miss Grand International เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลายคนพูดถึงคำตอบ
อืม
คำตอบของ Lees Gracia หรือว่า Miss International Miss Grand International ครั้งนี้ หลายคนบอกว่าตอบดีมากจริงๆ
ตอบได้ดีเลอค่ามาก นั่งฟังแล้วก็ต้องนั่งปรบมืออย่างนี้เลยนะสำหรับคำตอบของเขา
ปรบมือดังๆขอฟังอีกสักที Gracia, do you know that um, many people are talk about your answers on the stage, that it was really great answer? Do you remember the answer?
Thank you. Uh, yes. <laughs>
What is it? Can, can you can you say it again?
Well, uh, they asked us um, if we were to become Miss Grand International, how would we help stop the war?
Mm.
And firstly, I thought it was most important to let everybody know that I was I was pouring my heart out on the stage.
อืม
Mm-hmm.
And I wanted to not only share my heart with the audience, but I wanted an opportunity to share my heart with the entire world.
Mm-hmm.
So as Miss Grand International, I would be completely open to any ideas or suggestions in order to help stop the war and not limit myself to just one outlet.
So it's mean understanding, right? You are ready and willing to understand every people.
Mm-hmm. Absolutely.
คือเขาบอกว่าต้องบอกคือคำถามที่เขาได้รับมาก็คือว่าถ้าคุณได้เป็น Miss Grand International แล้วเนี่ย คุณจะทำอย่างไรที่จะหยุดสงครามบนโลกนี้
ค่ะ
ไม่ง่ายนะคุณคำถามนี้
ต้องบอกก่อนค่ะว่าธีมของการประกวด Miss Grand International ปีนี้
อืม
รวมไปถึงปีที่แล้วด้วยเป็นเรื่องราวของการยุติสงครามนั่นเองก็เลยเป็นแนวคำถามในลักษณะนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ ซึ่งลิสนะคะเขาก็บอกว่าก่อนอื่นเลยเขาต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาได้เรียกว่าเปิดใจเปิดหัวใจของเขาออกมากับผู้ชมที่เวทีนั้นรวมถึงทุกๆคนด้วยคำตอบที่เขาตอบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เนี่ยนะคะในฐานะทูตแล้วเนี่ยเขายินดีที่จะเปิดเปิดใจเปิดความคิดรับฟังทุกไอเดียเพื่อพร้อมที่จะเข้าใจทุกคนแล้วก็เพื่อพร้อมที่จะแก้ปัญหาไม่ว่าใครจะคิดต่างคิดแบบไหนอย่างไรยินดีรับฟังเพื่อที่จะมาหาทางออกร่วมกัน
อืม อือหือ
นี่แหละ
สมตำแหน่งมากๆเลยนะคำตอบของเขา
อืม
แต่ว่าส่วนน้องปลาของเราเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นสาวงามตัวแทนจากไทย แต่ว่าแม้ว่าจะไม่ได้ติด top five นะ แต่ว่าก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาฝากกองเชียร์ชาวไทยด้วยเหมือนกัน รางวัลนั้นคืออะไรคะ
อะไรเอ่ย
Best in Swimsuit ค่ะ ชุดว่ายน้ำค่ะ
อืม
ดิฉันอยากจะเดินออกจากสตูนะเดี๋ยวนี้เลยทีเดียว
อ่าอันนี้นะคะ โอ้โห เป็นรูปที่เธออยู่ในชุดว่ายน้ำสวยงามมากจริงๆ ขอให้สังเกตที่กล้ามท้องค่ะ
ถูกต้องนี่เล่นซิกวีคซิกแพคอะไรไหมคะ
นิดเดียวค่ะมีนิดเดียวมีนิดเดียว คือต้องบอกก่อนเลยว่าใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ต้องออกงานเรื่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เข้าฟิตเนสเท่าไหร่ แต่ก็ ใช้เวลาที่อยู่ที่ห้องนะคะ คือจะเล่นฮูลาฮูปอะค่ะ
อืม
เพื่อให้มีเอวประมาณวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ซิทอัพอยู่ที่ห้องบ้าง
อืม
อ่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะ
ค่ะ
บอกแล้วนะ
ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> ช่วยได้จริงๆนะคะใช่ค่ะวันละหนึ่งชั่วโมง
ฮูลาฮูปหนึ่งชั่วโมงต่อวัน ช่วยได้ใช่ไหมเขาบอกว่าฮูลาฮูปนี่ผอมเร็วใช่ไหม
เอ่อมันจะช่วยให้เอวเรามีเอวเล็กมากขึ้น
คลอด
อืมเห็นที
ใช่ค่ะ
อืม
ฉันจะต้องเล่นสักหลายเดือนอยู่นะคะ
<laughs> แต่ต้องใช้อันหนักๆเลยนะคะหนักๆเลย
อ่ะงั้นขอถาม ค่ะขอถามน้องปลาอีกสักหน่อยแล้วกันว่าตอนเริ่มมาประกวดเรามีมงกุฎมาแล้วเป็น Miss Grand Thailand
อืม
ค่ะ
แต่พอกลับมาประกวดเป็น Miss Grand International สองพันสิบสี่ แบบนี้อีกหลายประเทศเลยความหวังของตัวเราเองเนี่ยถึงสักจุดไหนคะที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะค่ะ
จริงๆอ๋อได้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยถือว่ามาไกลมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆแล้ว ไม่ได้คิดว่าจะต้องเข้า top ยี่สิบ top สิบ หรืออะไรก็ตามไม่ไม่ได้รางวัลไหนคือไม่ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
ค่ะ
ขอแค่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยก็ภูมิใจสุดๆแล้ว คิดแค่นี้ค่ะว่าได้มาอยู่ณตรงนี้ถือว่าภูมิใจมากๆแล้วค่ะ
อืม
อืม
ส่วนลีเองล่ะเขา
Liz, what do you feel um, as a representative of Cuba and you got a crown here?
<laughs> Well, this is actually the first time uh, Cuba has won an international pageant. So um, I feel amazing for making history. But most of all, I feel proud that people were able to see the beauty on the inside as well as on the outside.
อืม
ก็คือว่าลิสเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
คือดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของคิวบา
ค่ะดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของคิวบาเพราะว่าที่ประเทศคิวบาเองก็ยังไม่ค่อยมีประกวดสาวงามมากเท่าไหร่นักค่ะรวมถึงพอเดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยเขาก็เลยมีความสุขมากๆนั่นเองค่ะส่วนน้องปลาเองค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากที่ประกวดต่อจากนี้ไปน้องปลาจะต้องไปทำกิจกรรมกับองค์กรที่ไหนบ้างเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็จะมีออกงาน charity คู่กับลิสด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยรณรงค์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ Stop the War แล้วก็ยังยังเป็นทูตของมูลนิธิมูลนิธิห้าธันวาค่ะ งานการงานการกุศลต่างๆ
ค่ะ
อาจจะอาจอาจจะออกงานคู่กับลิสด้วยค่ะ
อืมแล้วพูดถึงผลงานในวงการบันเทิงบ้างต่อจากนี้เราคาดหวังยังไงบ้างอยากจะถ่ายแบบเดินแบบเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้แน่นอนทุกคนรู้จักน้องปลาในนามว่าเป็นนางแบบมาก่อน
ค่ะก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสติดต่อมาแล้วก็รับได้หมดค่ะ
ค่ะ
อืมทีนี้อยากถามลิสนิดนึง
ค่ะ
เนื่องจากว่าเดินทางมาประกวดต่างประเทศ ไม่รู้มีเหงาหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีเพื่อนๆมาเลย
ใช่
As a Cuba represent, you have to come across the continent here in Thailand to compete on the stage. Do you feel lonely or how's the friendship
<laughs>
in the <laughs> competition?
Well, during the pageant, it was quite easy to make friends
Mm-hmm.
because all the girls are willing to meet new people. Um, but I'm quite at ease with myself, which is probably why I love to stay in Thailand.
อือฮึ
I, I'm happy here, so it doesn't feel lonely at all. It feels like home.
อื
Oh, thank you.
ม
บอกว่าเมืองไทยเนี่ยรู้สึกเหมือนบ้านเลย
ค่ะ
คือต้องบอกว่าการประกวดนางงามเนี่ยนะคะบอกว่า มันง่ายอยู่แล้วที่จะหาเพื่อนเพราะทุกคนเนี่ย
ค่ะ
พร้อมที่จะเปิดรับแล้วก็ทำความรู้จักกัน
อืม
และโดยส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาค่อนข้างชอบประเทศไทยแล้วเขาก็เป็นคนสบายๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกเหงาเลยมาอยู่เมืองไทยเหมือนอยู่บ้าน
อืม งั้นถามเขาหน่อยว่ารู้สึกกับเพื่อนคนไทยคนนี้ยังไงบ้าง
How do you feel about this Thai girl?
Oh my God, I love her. <laughs> Thailand has a real beauty queen on their hands, and you should be so proud.
อืม
It was a very difficult competition. I do believe that that night, the crown was not on just one head.
อืม
It was the, the whole night just floating. You know, who's going to get the crown?
อืม
Who's going to be the winner? And it just happened to be my night. But this girl is so beautiful inside and out. It's, it's a pleasure, and I'm so happy that I'm gonna be working with her for a year.
โอ้โหเป็นฟังฟังแล้วปลื้มแทนน้องปลาเลยบอกว่ารักมากผู้หญิงคนนี้รักน้องปลามากเพราะว่าคือเป็นคนที่น่ารัก
อืม ใช่
แล้วบอกว่ารู้สึกดีใจกับประเทศไทยที่มี Miss Grand Thailand คนนี้อยู่ในครอบครองนะ
อืม
บอกว่าเมืองไทยเนี่ยน่าจะภูมิใจในตัวน้องปลามากๆ เพราะว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดี แล้วก็ชอบทำงานด้วยกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าการประกวดคืนนั้นเนี่ยมงกุฎมันไม่ได้อยู่ที่แค่ศีรษะของใครคนใดคนหนึ่งคือมันลอยไปทั่วจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือมีทั้งศักยภาพมีความน่ารักทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่อันนี้ลิสพูดเองนะคะบอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันเป็นคืนของเขาเท่านั้นเอง
ใช่
แต่ทุกคนเนี่ยมีความสวยความน่ารักทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดเลย
อืม ค่ะ งั้นท้ายนี้ก็ขอให้น้องปลาช่วยฝากถึงสาวไทยหรือว่าใครก็ตามที่กำลังมีความฝันอยู่ให้วิ่งตามความฝันเหมือนที่เราทำแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกทุกคนถ้ามีความฝันนะคะ ก็อย่าหยุดฝันค่ะ ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวก็ได้นะคะ แล้วปาเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอนค่ะ
Okay, um, at last, finally, would you, I, I would like you to tell someone who has a dream to follow that dream.
Oh, <laughs> that would be easy coming from me. <laughs> Um, I've been doing pageants for ten years, and every day it was something different. You know, your hair's not perfect, your body's not perfect, you're not tall enough, you're not, not so beautiful. It doesn't matter. It, all that matters is that you believe in yourself. And if you have a dream, you go do that, because one day it will come true.
อืม
โอ้ไม่รู้จะแปลได้ดีเท่าที่เขาพูดหรือเปล่า ก็คือเขาบอกว่าเขาอยู่ในวงการการประกวดนางงามเนี่ยสิบปี
ค่ะ
เขารู้เลยว่าทุกอย่างนี้มันกังวลไปหมด ผมไม่สวยบ้าง หุ่นไม่ดีบ้าง สูงไม่เท่าหน้าไม่สวยอีกอ่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสุดท้ายเชื่อในตัวเองค่ะ
สูงไม่เท่าคนอื่นบ้าง
ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเชื่อในตัวที่เราเป็น แล้วก็ไล่ตามความฝันที่เรามี วันนั้นต้องมาถึงแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบพวกเธอสองคนนี้แหละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Miss Grand International สองพันสิบสี่ และ Miss Grand Thailand น้องปลาประภัสสรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ